สีขาว สีขาวไม่นะ ถ้าเอ้า
อาจารย์จะพูดเรื่อง16พฤศจิกาแล้วก็เราอยู่ที่สำนักนะครับ ก็กำลังจะออกไปรับลูกศิษย์ตอนนี้ลูกศิษย์เยอะเลยนะครับเนาะ คนคือบอกเขามาเบิ่งมา ถ่ายคลิปนะครับ สวัสดีนะครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตด้วยครับขออนุญาตด้วยครับ
นึกว่าที่บ่มีคนมีคนอยู่เด้อนี่ สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
น่าผมฝากคือ
เอา ถ่ายไปเด้อห้างวันนี้เขามีคนถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อ
ตัวนี้เป็น วิดีโอ
ขอบคุณครับ
คนแยกกันอยู่
นะครับพี่น้อง อันนี้มันทึกร้านเงากันเลย ร้านเงา
คนแยกกันอยู่
อันคือเราบ่ครับ โอ้ยเจ้ามืออันฝากไปทางกล่องเศร้าอันเถิน เลขว่าเขายังสิอันอยู่เนาะ คนดาว่าอันกับว่าแห้งแล้วยังรุดอีกอยู่เลขกันเลย โอ้ย ตอนแรกวางแผนลูกน้องเดี๋ยวเข้าไปย่างตลาดเขาเท่ได้ป่ะเขากล้าไปแล้วตอนนี้ งวดก่อนเข้าไปย่างตลาดนี่โอ้คนคือดิโอ้ยจานมันมาแล้วพองวดนี้รุดเข้าไปแล้วตลาดนะ เขาเดียนดึกบักนี่ใส่ โอ้ยจะคือป้อยคิดจะฟ้องนะ0,000,000%หมดแล้วโบ้ว่ะ แล้วกันพ่อแม่ก็เจ้าวางนี่แหละก็ขี้คุยเกินนะไปเบิ้งขี้มาบักห้านี่คุยดีตัวนี่นะดอก ไปยังคือกล่าวว่าดิมันเข้ามา8 งวดนะงวดที่เก้าก็หาวแล้วอ่ะจังไอ้ก็ต้องได้ว่าสนอกกันกูฮักปานนี้มันเนี่ย มันใจจะคล้องเกิน ตกมาตายซ้ำกำลังขี่มามันพาลมซ้ำนะครับงวดนี้เก่าไหมหางวดนี้ ผมคิดว่าด้วยความ ที่เป็นผมกะคิดว่าจะท่วงขึ้นมาได้ครับท่วงขึ้นมาได้ละกะคนเฮาวันนี้คนเดี๋ยวว่าตามหลายดอกคนจะตามแค่คนนี้ยังเชื่อมั่นอยู่แต่คิดว่าให้มาให้บอกกูว่าให้มาลางก่อนเลยนะฮะหลักศูนย์นี่04เอาโจจอเขานี่แหละแล้วก็ แห่เมื่อกี้ล่ำบนแห่ไก่บนบ่ปูสนอก เดี๋ยวผมสิลากลำโพงมาคือเก่าเด้อปูเด้อ ครับ เห็นบ่ งวดใดลากลำโพงมาแก้บนน่ะได้ตลอดงวดเมื่อกี้ลืมครับคนมันหลายคือ15 มื้อเมื่อกี้ผมรับแขกทุกมือเลยเหรอคนหลายบ่ได้มานั่งดีจังซี่ได้เพราะแย่กันเนาะมาเถื่อก่อนคนหลายบ่ครับ แย่กันนั่น จนนาทับเลยพอคนหลายหลายจนผมเมื่อยบ่ถ่ายรูปนี่บ่แล้วจักเที่ย จนผมนั่งยังถือว่าผมปวดขาคนหลายๆเคาะอยู่จนเคาะถือว่าไหวเพราะว่าเมื่อยมาที่นี่คนหน่อยก็ซ้ำใบ มือนี่กะ ที่จริงแต่กับขั้นในหามือพักได้อยู่บ่ขั้นในล่าอยู่2 เดือนแล้วลงมาลาแขกบ่ได้ยุดเลยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก้าวตามมันยะ วาจา จิตตัง อะหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ภูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อะหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ภูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อะหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจะ มหาลาโภ สิโยนาคะ ขันธปริตัง บอกซื้อนามสกุลบ้านเลขที่แล้วก็ขอพรเอาด้วยครับเด้อ ก็ในใจกะงวดที่ผ่านมาจะต้องขอโทษขออภัยทุกคนนะครับเลขเขาหลุดเนาะ งวดที่เก้านะครับผู้ใดเคยถือน้ำแน่อยู่นี่ผู้ใดเคยถือน้ำแน่ อ๋อ ครับติดตั้งแต่งวดใดก่อนครับทั้งนั้นตั้งแต่02มาเลย กับ64อีกโอ้แต่605ทั้งงวดแรกคนเท่านั้น
อุดรอุดร อุดร
ครับ
นี่มหาสารคาม
ถ้าถูกตั้งแต่605ก็คืองวดที่1เราเลยงวดที่1เราก็คือ1กรกฎาคม605 3ตัวตรงแล้วเขาก็เย้ามาเลยถ้านับเด็กหลุดใส่น้ำเขาก็จะเย้ามาหอดงวด446เนาะที่ดังที่สุดแล้วก็มางวดเมื่อกี้ที่ดังที่สุดอันทั่วประเทศแล้วก็0 ล้าน% เรียบร้อยดีนะครับ ศูนย์นี่หลีนะศูนย์สิ้นนะครับศูนย์สิ้นเลย ก็เป็นงวดที่ผมอ่ะค่อนข้างที่จะมั่นใจที่สุดปกติก็มีแต่ว่า500,000%งวดเมื่อกี้ก็ห่วย0,000,000%หมดละ แม่เปิดติ๊กต็อกมาได้เลยถือดาพอดาแม่เต็มอยู่ ศูนย์พ่อมึงตีพะนะ โอ้ยบ่กล้าฮอดไปตลาดตอนนี้นะครับแต่ว่า ก็ที่มั่นใจนี่ก้อนที่ผมก็คือยังผมว่าแหละเลขมันก็มีเขามีหลุดเนาะเป็นแค่แนวทางนะครับใส่สติแล้วก็ใจถึงตลอดก็บ่ได้ที่มั่นใจคือว่ามันเข้ามา8งวดแล้ว งวดที่เก้าก็ห้อยที่ว่าคักอยู่บอกเพราะว่างวดที่8เราให้4มาเนาะ มันออกทั้ง44ทั้ง446งวดที่เก้าผมเลยมั่นใจเลขวิ่งเพราะว่ามันไม่หลุดเลยตั้งแต่1กรกฎาคมมา บาทที่นี่จังไดจัง0,000,000%เรียบร้อยดีนะครับเขาด่าตั้งแต่ผู้แรกมาผู้สุดท้าย
บ่ได้ด่าเด้อค่ะ
แต่ว่าจะถือว่าเป็นการคัดค้นครับจะให้เขาถือตลอดจะเป็นไปไม่ได้หรอกถ้า8งวดนี่ก็ถือว่าคักแล้วนะครับผู้ลังคนเขาก็1งวด2งวด3งวดเนาะเขาป่าไป8แต่ว่าที่ถือได้กันย้อนว่า8งวดนี่เขาว่าผู้ลังคนมาเห็นหรอกไม่เห็นงวดที่9นี่ละ กูใส่เลยว่าอาจารย์น็อตเนี่ย นี่คักแท้วะ งวดที่9เนาะครับเนี่ย
เห็นแต่งวดที่6พุ่นล่ะค่ะคันที่ 6ออก
อ๋อ ที่6ออกตาบ่ได้ซื้อมาครับ
คัดออกเนาะ
โอ้คัดออก ขึ้นพ่อครับอาจารย์วะ
คันที่6ออก ตัวเงินเอาเว้ยคันที่6ออกเพราะว่ามันออกแล้ว
อาจารย์บอกว่าไหนในคลิปอย่าตัดออกเด้อออกแล้วก็ให้ซื้ออีกเพราะเลขออกปุ๊บเสียดายได้ป่ะนี่นอนกับว่ารับ
เจอได้แล้วคัดออก
แล้วเป็นเลขเป็นงวดที่เขาทรงไทยพร้อมหลักกะแต่งวดนี้ก็เอาไม่ครับเลขก็มีเขามีหลุด แต่ว่าเขาก็ถือว่าได้คัดคนมามือนี้ก็คือว่าจะได้อยู่ดอกเพราะว่าอย่างเขามาด้วยใจเลขว่าเขากับมาคือเก่าผู้ลังคนนี่พอเขาปุ๊บเพิ่นด่าเลยเนี่ย เหมือนหลายครับบักอาจารย์หูขี่หูดากจังนี่ กูไม่น่าเชื่อมึงแล้วจังสี่นะครับเนาะ
หมดก้อนกับมาอยู่ด้วยจ้ะ
โอ้มาอยู่เนาะครับเนาะแต่ว่า
ก็บ่ถือ
มากอะแปลว่าได้ยินที่อาจารย์บอกว่ายาตัดออกเด้อ งวดก่อนอาจารย์บอกอยู่เด้ยาตัดออกได้ให้ไวก็ได้ ยังไปตัดออกตี
วันนี้ไม่ได้ตัด
งวดนี้ไม่ได้ตัดเอาเหมือนเรียบร้อยเลย งวดหน้าต้องตัดแล้วล่ะ มันก็คือว่าล่ะครับเฮากะ มันก็อั้นคักหลายแล้วก็ในเลข6ตัวบนเฮาว่ามี0เลย แล้วก็อีก2ตัวล่างร่วมกันเป็น8เลขมีทั้งหมด10ตัวเนาะรางวัลที่1 6ตัวแล้วก็2ตัวล่างก็ร่วมกันเป็น8กะบ่มี6 8กับ0เฮาเลย ซึ่งบ่เคยเกิดขึ้นแต่ก็คือว่าแหละครับมันจะมีเขามีรู้ใส่วิจารณญาณเด้อพี่น้อง
ได้ออมสินอยู่ค่ะ
ได้ออมสินเนาะครับเนาะ 40อ๋อ
ค่ะได้ ออก
ครับ
มันทุกโตเลยทั้งบนทั้งล่าง
แต่ปกติถ้ามันออกออมสินล่ะให้มันสิออกคือกันเด้เสียดายครับ
ได้ออมสินอยู่50 บาท
เห็นคลิปผมนั่งไห้อยู่เนาะ เสียใจร้ายครับ แล้วก็งวดบางทีกดดันหลายไล่สดไปให้ไปเพราะว่าคนเบิ่งหลายแล้วก็ มันดังคือ ไผมาอาทิตย์เมื่อกี้คนก็จะบ่ได้หน่อยปานนี้เนาะคนก็สิสวดฮอดพุ่นเนาะรถจอดติดเต็มงวดนี้ก็กลับสู่ยุคปกติแล้ว บัดที่นี่งวดหน้านี่นะครับเนาะกะ ผมก็ให้ตามชุดเก่า ซื้อหยังก็ได้16พฤศจิกาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์นะเดี๋ยวบอกไปก่อนเลขมีเขามีหลุดนะครับเด้อ เป็นแค่แนวทางมาสั่นเดี๋ยวใน TikTok เขาสิได้อีก0 ล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้บ่เอาล้านเปอร์เซ็นต์เด้องวดนี้เอา500,000%ที่เก่าล่ะครับก็ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี0ก็มี 04มี07มี47แล้วก็มี08เลขที่ต่างไปก็คือเอา78ออกแล้วเอา47มาแทน3ตัวมี047กับ048ส่วนชุดที่กันก็คือ078เท่ากันไม่ก็ได้5มันย้อนหลังเฮา5เฮ็ดเส้นเฮานะงวดเมื่อกี้กูซื้อบักไลมันมาออกงวดนี้มันเคยเกิดขึ้นนะครับมันก็ติดไว้แต่ว่ามากสุดก็จะเป็น4004แล้วก็0แค่500,000%พอส่วนเลขทูปก็จะบ่ปล่อยก่อนถึงงวดนี้งวดนี้ผิดเคสหลายปล่อยก่อนก็จะปล่อยวันที่15
อันไหนครับ
3ทุ่มพร้อมกันบ่มีใครได้ก่อนตอนนี้นะครับงวดก่อนร้อยปล่อยก่อน เรียบร้อยดี41ผมออก51ซ้ำ
เที่ยงอยู่จ้า
ครับสี แต่ว่าคือยังว่าล่ะ ที่เขาด่าน่ะก็คือย้อนว่าส่วนมากเขาไม่เห็นงวดที่เก่านะคืออย่างพี่เราบอกว่าเห็นงวดที่เก่างวดที่8นี่ก็ได้ยินอยู่แต่บ่ทันเชื่อ งวดที่เก่านี่เฮ้ยใส่เต็มที่เลยเรียบร้อยดี แต่เพิ่นก็มาคือเก่าน่ะคือคนใจถึง คนใจถึงนะเพราะเขากล้าได้กล้าเสียเลขมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะนะครับ
ตามตลอดที่ค่ะอาจารย์บ่เข้า
อ๋อนะครับเนาะเดี๋ยวปู่กับเมตตาเฮาแล้วงวดนี้ผมว่าคนหน่อยลง
ก็อันนี้ก็รู้สึกไปหมดแล้ว
คนมาไทยบ่ ไทยบ่เจ้ามาไทยมันหลายบ่
หน่อยนะครับเตรียมจดนะครับ หน่อย 177814เม็ดเดียว 188